สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำบราวนี่แบบไม่อบค่ะ ส่วนผสมน้อยมาก มีแค่สองอย่างเองนะคะ ทำง่ายมากนะคะ มาชิมเลย อืม หนึบ อืม หอมช็อกโกแลต หวานมัน อร่อย อืม เหมือนบราวนี่เลยนะ อร่อยมาก อืม ไปะก่อนจะไปทำนะคะ กด subscribe กันนะ ส่วนอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ บอกเลยเมนูนี้ทำง่ายมากๆ เพราะส่วนผสมมีแค่สองอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือช็อกโกแลตนะคะ วันนี้นุ่นใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครจะใช้ เจ็ดสิบ ห้าสิบ หกสิบ อะไรได้หมดนะคะ ตามชอบ และอีกหนึ่งส่วนผสมที่สำคัญนะคะ นั่นคือ ข้นหวานนกเหยี่ยว Falcon นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นถุงแบบ สองกิโลนะคะ เป็นถุงแบบที่สำหรับคนที่ใช้เยอะนะคะ แล้วก็ประหยัดกว่าแบบกระป๋องถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อ่ะ เทลงไปเลยนะคะ เทรวมไปกับช็อกโกแลตเลยนะคะ ที่นุ่นเลือกใช้ข้นหวานนกเหยี่ยว Falcon นะคะ เพราะว่าเขามีโปรตีนนมถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้ขนมของเราเนี่ยออกมากลมกล่อมอร่อยเลยนะคะ แล้วก็มีความหวานมันนะคะ เพราะว่าเขามีน้ำตาลถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อ่า แล้วก็สีของนมเห็นไหม สีสวยนะคะ เวลาเอาไปแบบไปทำขนมอื่นๆอะไรเงี้ยที่แบบไม่ได้ผสมสีหรืออะไรอ่ะ สีขนมออกมาก็จะสวยงามมากนะคะ อ่ะ ใส่ไปเลยนะคะ โอเค แล้วก็อย่างที่บอกนะ ถุงอันเนี้ย สองกิโลนะคะ ประหยัดมาก ประหยัดกว่าแบบกระป๋องมาก แล้วก็ใช้ง่ายนะคะ รีดได้จนหมดถุงเลยนะคะ ใครที่แบบกลัวว่าเอ้ยซื้อมาแล้วจะใช้ไม่หมด ไม่ต้องกลัวเพราะว่าข้นหวานนกเหยี่ยว Falcon เขาทำได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารหวานอาหารคาวทำได้หมดเลยนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถุง สองกิโลลดมาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผู้ผลิตเดียวกับโฟโมดนะคะ มั่นใจคุณภาพได้เลยนะจ๊ะ ไปเราก็ใส่ส่วนผสมทั้งสองอย่างแล้วนะคะ เราจะนำไปเข้าไมโครเวฟค่ะ เอ่อ เข้าทีละประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ แล้วก็เอาออกมาคน แล้วก็เอากลับเข้าไปใหม่จนกว่าส่วนผสมจะละลายเข้ากันดีนะคะ ตอนนี้นะคะก็ละลายจนเข้ากันดีหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเอาออกมานะคะ เราก็จะใส่ถั่ว ลงไปนะคะ ตามชอบได้เลยนะคะ ใครจะแอลมอนด์ ฮาเซลนัท เอ่อ เม็ดมะม่วงหิมพานต์จะอะไรอย่างเงี้ยได้หมดตามชอบนะคะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ จะโรยแต่ข้างบนก็ได้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยนุ่นจะใส่ ลงไปในเนื้อ แล้วก็เดี๋ยวจะโรยข้างบนด้วยนะคะ แนะนำว่า อ่า เอาออกมาแล้วรีบทำนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะเซตตัวเร็วมาก ด้วยความที่เขามีแบบตัวช็อกโกแลตเยอะนะคะ เขาก็จะแบบเซตตัวได้ไวนะคะ อ่ะโอเค พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะนำมาเทใส่ถาดกันนะคะ ถาดรองด้วยกระดาษไขนะคะ แล้วก็เทลงไปเลย เทลงไปนะคะ แล้วเราก็เกลี่ยค่ะ ให้เรียบๆนะคะ ให้เท่าๆกัน คือมันไม่สามารถเรียบได้หรอก เพราะว่าส่วนผสมมันค่อนข้างข้นนะคะ ใครไม่มีไมโครเวฟนะคะ ใช้วิธีการตั้งอ่างน้ำร้อนเอานะคะ อย่าเอาไปตั้งกับไฟโดยตรงนะคะ มันจะไหม้นะ ทั้งตัวข้นหวานนกเหยี่ยว Falcon แล้วก็ตัวช็อกโกแลตของเราจะไหม้ได้นะคะ อ่ะ เห็นไหม มันค่อนข้างจะเสร็จไวมาก เราเกลี่ยเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็โรยตกตกแต่งด้านบนอีกครั้งนะคะ ก็ตามชอบใครจะแต่งด้วยอะไรก็ได้หมด ใครจะเอาแคนเบอร์รี่ ลูกเกดอะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะ โรยๆแล้วก็กดๆนิดนึงนะ ให้แบบเขาติดๆนิดนึงนะคะ อืมน่ากินมากเลยอ่ะ ง่ายมากเห็นไหมทุกคน มันง่ายมากแล้วมันก็เร็วมาก อืมโอเคเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่เย็นนะคะ ไม่ต้องฟรีซนะ แช่ช่องธรรมดานะคะ จนส่วนผสมเนี่ยแข็งตัวค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาตัดกันค่ะ นี่นะคะ เอาไปแช่เย็นจนเซตตัวดีแล้วนะคะ ก็มันก็จะแข็งๆอย่างนี้เราก็เอาออกมาตัดได้เลยนะคะ ขนาดตามชอบได้เลยนะคะ ลักษณะเขาก็จะแบบหนึบๆ อร่อยมาก แล้วก็ตัดแล้วก็เสิร์ฟได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ บราวนี่แบบไม่อบที่ทำง่ายๆนะคะ ลองไปทำกันดูนะจ๊ะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย